ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตน
ครับท่านผู้ฟังที่รักครับ
เหนือสิ่ง
ชวนคิดชวนคุยนะครับวันนี้นะครับซีรีส์คำถามเกี่ยวกับเจ้านะครับถึงตอนที่5แล้วนะครับเป็นเซตคำถามเซตที่5นะครับ ก็ นะชวนคิดชวนคุยนะครับให้พี่น้องไปหาคำตอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เรานะคิดเราเชื่อกันนะครับเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ นะเซตที่1นะครับเราได้พูดกันถึงเรื่อง ใครเป็นเจ้าของประเทศนะครับ อันที่2เราพูดถึงเรื่องฐานะของการปกป้องประเทศชาติสร้างชาติเนี่ยนะครับก็ดูว่ารบแค่ไหนเท่าไหร่อย่างไรนะครับตอนที่3เราพูดถึงความเป็นพ่อของแผ่นดินเนี่ยนะครับให้เปรียบเทียบกับพฤติกรรมของการเป็นพ่อที่แท้จริง แล้วตอนที่แล้วนะครับตอนที่4นั้นเราพูดถึงเรื่องโครงการในพระราชดำรินะครับพระราชกรณียกิจต่างๆที่ พระมหากษัตริย์และราชวงศ์ได้ทำเนี่ยนะครับกับความจริงที่ มันเกิดขึ้นในแง่ผลงานในแง่ของประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวจริงๆเนี่ยนะครับกับการโฆษณาเนี่ยมันสมกันหรือไม่นะครับนั่นคือตอนที่4นะครับวันนี้เรามาถึงตอนที่5แล้วล่ะครับ เอาละนี่เป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรงเลยนะครับตอนที่5นะครับวันนี้นะครับ กษัตริย์ภูมิพลและราชวงศ์ด้วยและวงศ์ตระกูลด้วยก็ได้นะครับเหาะมาจากฟ้าพร้อมกันเลยหรือไม่ ที่บอกว่าเป็นเทวดาเนี่ยนะครับ เวลาเกิดเนี่ยเกิดนะจากการที่การ นะผสมพันธุ์กันเนี่ยเหมือนมนุษย์เราหรือว่าต่างจากมนุษย์เรานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเวลาเกิดนี่เกิดต่างจากเราหรือไม่ออกจากท้องมาเนี่ยนะครับออกจากตรงไหนมานะครับ แล้วก็ทราบได้อย่างไรว่าท่านมีบุญบารมีเหนือมนุษย์ ก็ไล่ต้นตระกูลไปนะครับ ราชวงศ์จักรีก็เป็นทหารครับแล้วก็ไม่ได้มีฐานะเป็นเจ้าเป็นอะไรเลยนะครับ ก็เป็นนายนะจากนายก็มาเป็นพญาเป็นอะไรก็ว่ากันไปแล้วครับ นะครับ เป็นเจ้าพระยานะครับเสร็จแล้วก็พอล้มอำนาจจากนะ พระเจ้าตากสินซึ่งก็เป็นคนธรรมดาอีกนะครับคนจีนนะครับ แล้วมารบเก่งก็นำทัพรบแล้วก็กู้กรุงได้ก็ นะสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นนะกษัตริย์ นะครับ ปราบดาภิเษกนะครับยกให้เป็นกษัตริย์เนี่ยก็นั้นรัชกาลที่1นะก็ประมาณนั้นนะครับคือยกตัวขึ้นเป็นกษัตริย์ว่างั้นเถอะแล้วก็ตั้งราชวงศ์ใหม่ นะครับอ่ะ หรือว่าท่านมีข้อมูลที่แย้งจากที่ผมว่ามาว่าเนี่ยเป็นกษัตริย์มีวงตระกูลท่านเนี่ยนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับมีความเป็นเทวดา นะเลิศเลอนะครับ นะ ท่านมีหลักฐานใดๆทราบว่ามีบุญบารมีเหนือมนุษย์และการวัดบุญบารมีเนี่ยมันใช้เครื่องช่วงตรงเครื่องชั่งตวงวัดอะไรที่พิสูจน์ได้เนี่ยตรงไหนใช้เกณฑ์ตรงไหนนะครับลองอธิบายให้ผมฟังหน่อย นะครับอธิบายให้ตัวเองก็ได้ถ้าไม่อยากอธิบายแต่ว่าใต้ YouTube ตรงนี้นะครับท่านอธิบายได้เลยผมจะมาอ่านครับเพื่อจะได้เปิดหูเปิดตา นะครับ ก่อนเป็นกษัตริย์ฐานะท่านและครอบครัวเป็นอย่างไรวันนี้ฐานะท่านเป็นอย่างไรนะครับ ก็ยุวกษัตริย์นะครับสมัยก่อนที่ จะขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ยพอเข้ามาจะเป็นกษัตริย์ปุ๊บเนี่ยนะครับก็ยังยากจนเป็นครอบครัวที่จริงๆเนี่ยอยู่ห่างจากการจะเป็นกษัตริย์นะครับแต่บังเอิญว่านะครับคนที่อยู่ในตระกูลอื่นๆเนี่ยนะมันบายพาสไปคือไม่ได้รับเลือกนะครับ ก็กลายมาเป็นมาตกที่รัชกาลที่8พอรัชกาลที่8เข้ามาปุ๊บอ้าวไม่นานนะครับอยู่ได้ไม่นานก็ นะครับ สวรรคตนะครับทั้งเรื่องที่เราได้ทราบไปแล้วก็องค์น้องนี่ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะครับก็ ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับมานะครับแล้วค่อยมาเป็นกษัตริย์ นะครับ ตอนนั้นฐานะอะไรก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแม่ก็เป็นคนจีนซึ่ง ก็ไม่ได้มีเชื้อกษัตริย์อีกนะครับก็บังเอิญว่ารับใช้ใกล้ชิดแล้วก็เขาเอ็นดูเป็นนางพยาบาลตอนหลังก็นะไปแต่งงานไปได้กับพ่อของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยองค์ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างนั้นแต่วันนี้นี่ฐานะร่ำรวยนะครับ ร่ำรวยเลยนะครับ ก็ไม่รู้ละนะครับเป็นเทวดานะ มีบุญบารมีเนี่ยมันวัดได้ตรงไหนแล้วการที่ท่านเป็นคนธรรมดาแล้ววันนี้ทำไมร่ำรวยได้เหลือเกินนะครับ ก็เป็นเพราะบุญหรือว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับก็ต้องไปว่ากันเองนะครับอันนี้นะครับผมแค่ชวนคิดชวนคุยวันนี้ตอนที่5แล้วนะครับยังไงตอนที่6ต่อไปก็ติดตามนะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็เรามาชวนคิดชวนคุยกันนะครับ ผมยินดีจะเปิดรับนะความเห็นข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ประเภทมาด่ามาอะไรนี่ก็คงจะรกเปล่าๆนะพี่น้องมันไม่ได้เกิดสาระอะไรผมมาชวนคิดชวนคุยถ้าท่านมีหลักฐานคิดว่ากษัตริย์เนี่ยนะครับเป็นธรรมราชาเป็นผู้มีบุญบารมีนะครับ ที่มาของท่านก็สุดยอดพิสูจน์ได้นะครับ ก็ยกเข้ามาเป็นหลักฐานเผื่อผมจะได้เปิดหูเปิดตาบ้างนะครับโอเคนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมี ตอนที่6ติดตามมานะครับวันนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง เมื่อแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย